จะให้ชิมปลา
เรื่องการก็เป็นการดีนะครับรักษาการงานการดีราชวิทยาลัยนี่มีกิจกรรมการวิจัย แล้วก็ มีทีมนักวิจัยที่
เราเราทำวิจัยอะค่ะ เพราะว่าในการเลี้ยงปลา ในการเลี้ยงปลานิลที่มีคุณภาพดีแล้วอะค่ะ หลังจากที่เราฆ่าแล้วมันควรจะมีคุณภาพดีในการเอ่อเอ่อเนื้อปลาค่ะ เพื่อในการนำไปขายในต่างจังหวัดได้นะคะ ปลาที่เราคัดเลือกมาคือสามกิโลนะคะเราทำเป็นซาซิมิ ซึ่งเราทำการไดเอท เรียบร้อยแล้วนะคะฆ่าปลาโดยวิธีอาคิชิเมะค่ะ เรียบร้อยเอ่อเลือกปลาแล้วก็ทำไดเอทไว้ที่เจ็ดวัน
ความต้องการสูงมาก เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ใช่ไหมครับก็เลยให้ท่านพัฒน์เป็นคนช่วยทำเรื่องค้นคว้าวิจัยก็ทำมาที่ขยายพื้นที่ทำพวกนี้ได้ ผมมั่นใจว่าเรามาที่นี่วันนี้เนี่ยใช่ไหมแล้วก็ทาง กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ท่านอธิบดีวุฒิไกรเนี่ยก็มาช่วยจะทำให้ให้ ลิขสิทธิ์ให้อะไรต่างๆนะซึ่งซึ่งซึ่งเป็นประโยชน์มาก ผมว่าควรจะขยายได้เยอะนะครับผมมองข้ามไปอีกหนึ่งว่าจริงแล้วตลาด
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสิ่งที่เป็นข้อกังขาของคนทั่วไป จากการที่ท่านพูดในสภาว่าปลานิลสายน้ำไหลราคา สามพัน บาทเขาบอกว่านายกเข้าใจถูกหรือเปล่าผมบอกยิ่งกว่าเข้าใจถูก
ครับ
เพราะราคาที่ท่านนายกไปชิมเนี่ยอาจจะมากกว่า สามพัน ด้วยซ้ำ
เมื่อกี้จะพูดให้จบเราจะบอกบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีตลาดเยอะเนี่ย การที่จะขยายนี่ไม่ใช่แค่องค์ความรู้หรือการวิจัยอย่างเดียว
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือแหล่งแหล่งทุน ใช่ไหมแหล่งทุนเนี่ยฝากท่านที่ปรึกษาเตือนด้วยแล้วกันว่าให้ธนาคารออมสินหรือว่าให้ให้ให้ธกสเนี่ยมา support อย่างเต็มตัวเลยเพราะว่ามันมันหิวที่สุดแล้ว ใช่ไหมตลาดมีแล้วตลาดตลาดมีแล้วนะครับยังไงบอกให้ต้อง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 ขยายเร็วๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
เสียโอกาสอย่างมหาศาลนะครับ
มาแล้ว หนักเลยทีนี้ เออ
นี่เขาบอกตรงนี้สามพันหกร้อยบาท แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เท่าหนึ่งสามพันหกก็เป็นเจ็ดพันสอง
ขึ้นรถเลยครับสื่อครับขึ้นรถเลย รถจอดแล้วครับสื่อครับรถจอดแล้ว
คณะรัฐมนตรีค่ะ